ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยกาแฟสดรสพรีเมียม All Cafe
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในคอนโดพี่เพชรเรียบร้อย
อันนั่งให้ดีเดี๋ยวก็ไปกระชนเขาอีกนั่นน่ะ
เออ
วันนี้ไหลจอบไปนะเรานี่นี่ดูกางเกงเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
ไป
กางเกงพี่เต๋อที่ส่งซักอยู่นะ
ขาสั้นแล้ว
ส่งซักไปแล้วครับผม
ใช่
ไหนเปิดไฟยังไง
เปิดไฟด้วย
เปิดเปิดดิเปิดดิ
ซิเปิดไฟซิ
เลื่อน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 
นั่นนั่นนั่นอันนั้นที่นิ้วโป้งอ่ะ
โนโนโนไอ้แท่นนี้
เอาเอาที่เอาแท่นออกก่อน
นี่นี่นี่
เอาแท่นออกก่อน
ไม่เป็นไรไม่มีผลมั้ง
อ่ะ นี่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครับ
เฮ้ย
อ่ะเข้าไป
ถ้าถ้าเหวี่ยงโดนมันจะมีเสียง
หันหลังมาปิงปอง
ออกมีออกตัดคอออก
พอแล้วได้แล้วเฮ้ย
ถ้าเหวี่ยงโดนมันจะมีเสียงด้วย
ไหนยังไงอะเป็นถึงเวียง
กล้อง
อ่า
เออ
เก่ง
อ่า
เก่ง
เสียงคุ้นๆเนาะ
อย่าเพิ่งนะอันนี้ใช้ไปทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็น replica
ใช่ไหม
ดาบ
replica เป็นของทำเทียมที่แบบ
ของ
หรอ
ดาบ Star Wars
อ่ะมาร์คไหน
ของโชว์แหละ
ของเล่น
ลองดูซิว่าถ้ามันเสียสีน่ะ
เฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
เสียของหมด
จะให้ฟันหลังดู
อ๋อ
ว่าเป็นเสียงยังไง
อาจารย์หนู
เออเออเออโอ้ยได้อารมณ์
อ๋อ
ได้อารมณ์มาก
เออแต่จริงๆเหมือนแบบพี่เพชรชอบแบทแมนมากเนาะ
ใช่ใช่ครับแบทแมนที่สุดครับ
ชอบเหมือนรู้สึกแบบเด็กๆเคยช่วยชีวิตอะไรพี่ไว้ปะ
ไม่อ่ะ
ฮะ
แบบ
เออเขาเป็นมาช่วยเหรอ
มันมันดูแบบ
คือจริงๆเหมือนถ้าแบบเริ่มจากใครมันน่าจะไม่ใช่แค่ตัวเราด้วยมันเหมือนเริ่มมาจากพ่อพ่อก็ชอบแบทแมนเพราะว่ามีมาเก่าแล้วแล้วก็คุณย่าก็ชอบซึ่งตอนเด็กๆคุณย่าก็จะซื้อตุ๊กตาแบทแมนให้มาแบบสามสิบสี่สิบตัวตอนเด็กก็จะมีเยอะมากตัวไซส์เล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะสะสมพอโตมาเองเราก็แบบพอเริ่มมีฐานะเราก็แบบซื้อมาในอีกสเกลที่มันแบบ
อ่า
เริ่มวงเล็บว่า
หายาก
มี
เริ่มมี
ขึ้น
ฐานะ
ฐานะ
อ่า
เริ่มวงเล็บว่าเริ่มมีฐานะ
ใช่ใช่เริ่มมีเงินก็ได้อะ
เอาแล้วแล้ว
อ่ะถามถึงห้องนี้หน่อยอยู่มานานยังครับ
ห้องนี้ไม่นานครับเพิ่งมาเช่าอยู่ได้ประมาณสักห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่ามันจะเอ่อเดินทางสะดวกกว่าเพราะว่าบ้านเราจริงๆอยู่แถวแบบฝั่งธนวงเวียนใหญ่ซึ่งเวลาเข้าเมืองมามันแบบรถติดมากครับใช่
ห้าเดือน อืม ไกลรถติดด้วยมีคนมาบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับน้อยมากวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คนมาเยอะที่สุดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าห้องผมจะจุคนได้สิบกว่าคนแบบเนี้ยครับ
ไม่ค่อยมี เออแอร์เครื่องจิ๋วหนึ่งอะ
เออคือปกติอยู่คนเดียวไม่เคยคิดว่าห้องตัวเองร้อนเลยคือแบบเย็นสบายแต่วันนี้มาแบบ
เอาปกติอยู่คนเดียวเหรอครับ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อ
พี่ไป
ไม่ใช่เพราะตอนตอนแรกเคยคุยกันเขาบอกว่าบางทีแม่เขาก็มาอยู่ด้วย
พี่ พี่ อ๋อ
เออก็เลยแบบอ๋ออยู่กับแม่หรือเปล่า
ไม่เคยบอกเลยว่าแม่อยู่
ป้าอะไรอย่างเงี้ยป้ามาเยี่ยมแล้วก็มานอนด้วยหรือเปล่า
แอร์มันไม่ค่อยเย็นเหรอ
ฮะ
แอร์ไม่ค่อยเย็น
เออทำไมเหงื่อถึง
นี่นี่เขามีพัดลมนี่เขามีพัดลม
คุณนั่งร้อน
ไม่โดน
เขามีพัดลม
อ่ะปาก
อย่าเพิ่งเครื่องดูดฝุ่น
เดี๋ยว ไม่ใช่เหรอ
ลองนับดิปิงปองนับภายในสิบวิมีแบทแมนทั้งหมดกี่ตัว
โอ้ เฉพาะแบทแมนด้วยเหรอ
ห้าสิบหก
อ๋อ
ห้าสิบหก
ไม่รู้ว่าเรา
ได้นับไหมพี่เพชร
เรายังไม่เคยนับครับ ถ้านับจะนับแบบไอ้พวกอย่างเงี้ยก็
ใหญ่ๆ
อ๋อ
เนี่ย
ที่
ที่เป็นตัวใหญ่
ถ้ามีเจ็ดตัวคือแบบพวก special ดีๆที่เราแบบ ชอบมากรักมาก แต่ก็จะมีเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยอย่างพวกนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ซื้อเองทั้งหมดนะแต่หลายตัวแฟนคลับก็ซื้อให้
ตัวไหน
โอ
แฟนคลับซื้อ้ให้ซื้อ
ใช่
น่ารัก
ซ้ำต่างๆนี่มันเหมือนกันเลยมันมันแตกต่างกันเหรอ
เยอะมาก มันคนละชุดกันครับ
ชุดไง
มันคนละตัว
ฮะ
ใช่แบทแมนมันมีหลายเวอร์ชัน
อันนี้ที่พี่เคยหยิบมาเล่นบ้างป่ะพี่
ไอตัว
หยิบประจำครับ ถ้าใครเห็นแบบ Facebook เพชรจะชอบหยิบมันมาถ่าย
อ่ะอย่าอย่า
ถ่ายรูปเออ
รูปใช่เซตให้มันทำท่าต่อสู้การจัดแสงอะไรเงี้ยจริงจังหน่อยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วผมก็จะ แล้วเราก็จะเข้าไปคอมเมนต์ว่าอ้าวโดนอีกแล้วเหรอ
ใช่
คือตัวนี้
มีกัปตันอเมริกามีไอรอนแมน
ไอรอนแมนกับตัน
ตัวนี้เจ๋งมากให้
ด้วย
ใช่
ดู
ปัก
ปากหักเอ้
ให้มัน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 เปิดยังไงเมื่อกี้มันติด
ยเดี๋ยว จริง ๆ แล้วมันไปดูสวิตช์แหละตอนหมุนน่ะจริงๆมันต้องถอดมาแล้วเปิด
อ่ะพังจับแล้วพัง จับแล้วพังเลย
นั่นแหละอย่าเลย
เมื่อกี้ไฟมันติดได้ตรงตา
มันมันเปิดได้มันเปิดไฟ
อันนี้น่าจะเป็นทีวีซีรีส์ป่ะฮะ
แล้วสดด้วย ใช่ทีวีซีรีส์ครับแบทแมนตัวแรกของแบบ
ฮะ
ยุคหกศูนย์นะฮะ
เวอร์ชันนั้น ใช่
เออนี่ดูวินเทจ
ตัวนี้คุณพ่อไปชอบมาก เพราะว่าเขาทันเขาบอกเขาดูตอนกลับบ้านทุกเย็นเลย
เอ
อ๋อ
ใช่
อ ทำไมพ่อ
เป็นที่มาของวลี
เรายายเราชอบอย่าง
ไผ่ตายเธอโรบิน
ลองลอง
อ่ะให้มาเทียบ
อันนี้เหรอ
อืม
ให้มาเทียบความแข็งแกร่งของอดีตกับปัจจุบันนะครับ
เออ
นี่เวอร์ชันล่าสุดใช่ไหม
เออ
เออ
มันหาขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
หาเยอะมากครับผม
มันฟูมากฟู
นี่ใส่เกราะอันนี้เป็นชุดเกราะที่สู้กับซูเปอร์แมน
แม่งโดนเวแน่นอน
จับทุกคนเลยเว้ย
อันนี้เลิศกว่าอันนี้มันสัมผัส
มันนูนเหรอ
เออมัน
รู้สึกถึงเนื้อมัน
มันใกล้ชิด
อ่ะปิงปอง
มากกว่า
ชอบเวอร์ชันไหนมากกว่า
กว่า
ชอบสามดีเหรอ
ชอบเวอร์ชันนี้ชอบเวอร์ชันนี้
เฮ้ยแต่นั่นล่ำกว่านะล่ำกว่านะตับตับเลยนะตับตับเลยนะ
ตับตับปะ
โอ้อันนี้มันมันแข็งไปน่ะมันไม่ soft เลยอันนี้มัน
ออก
soft touch มากกว่า
ออกออก
ทัดกว่า
ออกออก ออก
อันนี้มันจะมีเขา
ปิงปองแต่อันนี้คู่ขานะ
อุ้ย
เอาไว้ย่ำหน้าไงเวลา เอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยย่ำย่ำชอบไหมชอบไหม
โอ้เราทางนั้นเหมือนกันเนาะ เอส เอ็ม เนาะเรา นะ
เอส เอ็ม เอส เอ็ม F บี ดี เอส เอ็ม
ต่างๆนะเรานะ
อ้าว
อ้าว
อ่ะถามตัวที่รักที่สุดมีไหมในดวงใจที่หนึ่ง
ถามอะไรอีกไหม โอ้ ผมรักเซตนี้หมดเลยครับเซตแบทแมนใช่
เซตนี้
ตัวที่มึงถือน่ะมันรักสุดเลยอ่ะ
เพราะว่ามันมัน มันหายากมาก
มันรู้ไง
อ่า
แต่ละบางตัวมันออกมานานแล้วด้วยอะไรอะครับ ตัวนั้นก็รักแบบโคบี้ครับ เป็นนักบาสที่ผมชอบผมมีไอดอลอยู่เป็นสองเวอร์ชัน
โคบี้ไบรอัน
นางเพิ่งถอยนาง
นี่คือคนนี้หรือ
เวอร์ชัน
เพิ่งถอยมา
คนไหน
สองคนเลยครับ
กูพี่เคอเล่เหรอ
มันเป็นเบอร์แปดตอนนั้นเป็นเวอร์ชันแรกตอนแบบโคบี้เข้า
นี่ผมหยิบมาได้ไหม
เอ็น บี เอ อ่ะได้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 
เสียวมากเลยอ่ะ
ตัวโคบี้ตัวนั้นเป็นแบบตอนเข้า เอ็น บี เอ ครั้งแรกเป็น rookie แล้วก็ได้รางวัล เอ็ม วี พี อันนี้โคบี้ปีสุดท้ายก่อนก่อนเลิกเล่นก่อน retire
อาจจะว่าชอบเราชอบดูบาสชอบเล่นบาสด้วย
ใช่ครับ เป็นคนชอบเล่นบาสมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เป็นเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยตั้งแต่แบบป .หก จนถึงมหาลัยเลยครับเล่นบาสมาตลอด
อืม เป็นนักกีฬาด้วยแต่ตัวเราเล็กนะพี่เราเล่นตำแหน่งอะไรอ่ะ
เป็นนักกีฬาด้วย ใช่ เราเป็น point guard ครับ ก็เป็นแบบ
อ่ะก็คือริม
เอ่อตัวจ่ายบอลตัวทำเกมตัวสั่งแผนอะไรเงี้ยแล้วก็ยิง
ริมริม อ่า
ก็คือเราต้องเร็วๆอย่างเงี้ยเหรอ
สามแต้มอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ่ะแล้วนี่ก็วุ่นวายกับหัวกูละ
อันนี้อย่างปิงอย่างอย่างปิงปองเนี่ยควรเป็นตำแหน่งอะไร
ก็ตัวใหญ่ก็ต้องเป็นเซนเตอร์อะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยอะไรอยู่ในนี้อ่ะ
ไอที่เขาไว้ล็อก
ยานอวกาศเหรอ
ที่เขาไว้ล็อกอ่ะ
เฮ้ยเลิศมันดูมีความ fishing เอาอย่างนี้แหละชอบ
แต่เท่ดีอะเพชรแบบพอเห็นงานอดิเรกเพชรแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าอยากจะสะสมเหมือนเพชรบ้าง
สะสมอะไรครับพี่
สะสมโมเดลไง เราก็แบบ
อืม
โมเดลอะไรอ่ะ
อ่ามีโอกาสแบบ
โมเดลอะไรพี่เดี๋ยวก่อน
มันมีหลายแบบนะพี่
อ่ะเดินเดินปุ๊บอ้าวอ๋อสวัสดีครับวันนี้ก็มาเดินเหมือนกันเหรอครับ เออขอไลน์เอออยากสะสมโมเดลบ้างว่ะเออเดี๋ยวนี้เป็นเป็น
ต่างๆเออนางแบบ
นี่ก็เริ่มแล้วนี่นี่ก็เริ่มแล้วนี่ใช่ไหม
เป็น แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจ
แต่ว่าเป็นเป็นงานอดิเรกที่แพงมากเหมือน
นี่นี่เริ่มแล้วนี่โมเดลอ่ะ
แพงใช่ไหมฮะอ๋อ
กันนะพี่แพง
พูดถึงผลงานตอนนี้ก็เดี๋ยวคืนนี้เลยมี
ครับ คืนนี้มีใช่ไดรี่ตุซี่ครับผม
ถึงตอนที่ไหนละเก้า
ตอนนี้น่าจะอี พี เก้าใช่ไหม อี พี แปดเราก็
แซ่บ
เป็น
แซ
นางตีกัน
แบบคน่เป็นคนสองใจเราตีกัน
บ
อันยังไงเก้ายังไงเก้ายังไงแบบเกินเกิน
อะไรเงี้ย
เก้าไม่ได้
นิดนึงได้ไหม
เราขอเกริ่นได้ไหม
เออ
คือพี่เติ้ลนะบอกมาอย่างหนึ่งว่า อี พี เก้า คือ อี พี ที่เราจะกลายเป็นนักแสดงไม่ใช่ไก่กาแต่คือ ความสามารถทางการแสดงของเรามันจะถูกเปิดเผยออกมา
แล้วก่อนอันนี้เราไม่ใช่นักแสดง
ทุกคนทุกคู่
ทุกคนทุกคู่
เออใช่ดิ
แต่แต่แบบอันนี้คือแบบ
คนทุกคู่
จะมี part ดรา
แต่ละ
ดรา
ม่ามาก
คู่คือ
ม่าใช่
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละดราม่าหนัก
ดราม่า
ถึง
เพราะว่า
ขึ้น
ถึงเกินมาก
ตอนแปดที่ผ่านมาทุกคนมันเริ่มแบบว่าถูกถูกกระเทาะเปลือกออกแล้วอะถึงความสัมพันธ์ว่าแบบไอความสัมพันธ์ที่ที่มันจะมีปัญหาแล้วทำให้
อืม
ใช่
ทุกคนผ่านประสบการณ์ตรงนี้ไปอะมันคืออะไรไง
อ่ะซึ่งกล้าจะเปลือกออกไปแล้วเหลือเข้าเนื้อแล้ว
ใช่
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 แล้วแล้วถามถึงอนาคตหน่อยดีกว่าเราแบบตอนนี้เราก็มีตุ๊ดซี่โด่งดังกันไปเรามีอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมในวงการ ชิ้นอื่นชิ้นอื่น
อยากทำอะไรล่ะครับอยากทำเพลงมั้งครับช่วงนี้ฮะ
อยากออกกับฉัน เอ
ทำเพ้ลงเอ
ยทำเพล
ใช่ใช่
ง
ทำเพลง
อ
เพราะว่านางก็ห่างหายไปนานอย่าทิ้งนะเพจเราเคยเป็น
ใช่ใช่
popular vote นะ
อ่าฮะ
แนวแบบยังไงแบบเต้นเต้นไปด้วยปะ
ก็จริงๆไม่ซีฮะอาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาดเต้นมากแต่ก็แบบถ้าเป็นแบบมีจังหวะให้ move หรือแบบโยกโยกได้สนุกสนุกก็น่าสนใจอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องแบบเออ
ป๊อปป๊อปอาร์ แอนด์ บีอาร์ แอนด์ บี
สนใจไป featuring กับใครไหมในสามคนนี้
นี่เล็งปิงปองอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะชวนปิงปองมาทำเพลง
เพลงมึงเละแน่
ให้พี่ปองแรปเหรอ
เออ
เพลง
ลอง
พี่ปอง
มึงเละ
แรปแรปแรป
แรปเหรอแรปเหรอ
เออ
ใช่เพลงมึงต้องเละแน่
อ่ะสามสองหนึ่ง
วันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังอ่ะกูเป็นสิงห์เหนือเสือใต้
อันนี้เพลง เอาเข้ามาเฉยเลย
ว่ากูติดเขา กูเป็นสิงห์เหนือเสือใต้
แต่ แต่พี่เพชรเขาแรปได้จริงๆเขาความสามารถพิเศษเนี่ยเขา
ใช่
อ๋อ
คือแรปเพลงเกาหลีแต่ใส่
อ๋อ
เออ
ไทยเข้าไปใช่ไหม
อ๋อเราเคยทำทำเล่นๆแบบเหมือนแบบ
อ๋อ
เออ
ว่างๆอะไรเงี้ยเราชอบ
อ่ะวันนี้โชว์หน่อย
ต้องโชว์ไหมต้องโชว์แล้ว
มี มีใครชอบเพลงเกาหลีเพลงไหนไหม
เขาชอบบิ๊กแบงเหมือนกัน
ผมชอบเพลงอารีลัง
อารีรา
อ่ะแรป
รีโก
แรปเพลงอารีลังอะไรก็ได้ให้เข้าเข้าไปอยู่สักท่อนหนึ่งในอารีลังอ่ะ
โร รี
เอาเอาเอาบิ๊กแบงก็ได้บิ๊กแบง
เอาง่ายๆก็อย่างที่เราเคยแต่งเล่นนะก็ลืมๆไปแล้วนะฮะเดี๋ยวนะ
อ่า
อันนี้คือเพลงอะไรครับชื่อเพลง
จริงๆแล้วมันคือเพลง Loser
อืม
ใช่เป็นท่อนแรปของ จี ดี
Loser ตาลาฟา
เจอ
อาราจาราทาชูเจเชลอ๋อ
อ่ะละเออ
เออ ในความสัจจริงเราตอนนี้ผมเป็นไอ้ขี้แพ้เธอเดินคนเดียวและนอนคนเดียวก็ต้องมีน้ำตา
อ๋อ
It's been a long time ความรักที่หายไปฉันนอนละเมอเลยคิดถึงเธอจนเกือบลืมให้ใจอะไรแบบเนี้ยครับ
Yeah. Hey.
เอ
เราก็เขียนเนื้อมาเอง
เอ
อ
อ่าเป็นอย่างนี้เป็น
อได้
ใช่
feel
เนาะเพราะว่าบางครั้งเราฟังเพลงเกาหลีมันเพราะนะแต่ว่าเราก็แปลไม่ค่อยออกไง
ขำๆอ่า อ่า
อ่า
ฮะ
พี่เพชรก็แปล
ก็
แต่ง
ให้
แปลให้
ซะ
ใส่
แต่ง
แต่งเองซะ
เข้าไป
ขึ้นมาใหม่เลย
เนาะ
เขียนเองเลยครับผม
นั่นแหละคุยเรื่องเพลงไปแล้วต้องความรักมากเมื่อกี้ถามว่าอยาก featuring กับใคร แต่ว่าเรามีแบบ
อืม
featuring เพลงหรือเปล่า
ไม่ใช่
เพลง
featuring
เรา
หรือเปล่า
เพลง
พูดถึงเรื่องอะไรอยู่
featuring เพลง
อ๋อ
หมายถึงว่า
แล้วมีคั่วกับใครอยู่ featuring กับใครไหมในช่วงนี้
แล้วก็แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับนักร้องเหมือนกันนี่
ถูกไหม
อ๋อครับใช่ครับก็ก็นั่นแหละคุยกับน้องแปมอยู่
ใช่ไหม คุยกันอยู
คุยคุยกันมานานยั
ครับใช
่
งฮะคุยกันมานานหรือยัง
่ ก็นานแล้วครับผม
อ๋อ
แล้วเป็นไงคุยตอนคุยใส่หน้ากากไหม หรือว่าไม่ได้ใส่อะไร คุยกันผ่านหน้ากากเลย
ตอนคุยก็ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็คุยกันแบบซึ่งซึ่ง
มีเสียง
จริงใจไม่ต้องมีหน้ากากใส่
หน้า ใช่ใช่
ใช่
กัน
แล้วตอนที่คุยกันแบบตอนที่รายการออกมานี่เขาก็แบบโหทุกคนอยากรู้ว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอรู้ว่าอ๋อก็คือคนที่ เพชรคุยด้วย
อ่า
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมีตอนมา featuring แบบใส่หน้ากากแล้ว featuring กันแล้วก็แบบ
เหมือนกันซ้อม
ใส่หน้ากาก
มี
ไหมอะไร
กันแล้วก็
เรา
ไหมอ่ะ
featuring กัน
ว่ามีเราว่ามี
อ่า
เราว่าพี่เพชรใส่หน้ากากแบทแมน
หน้ากากแบทแมน
อันนี้หมายถึงอะไรอ่ะร้องเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไรดีกว่า
ร้องเพลงเราไม่เคยใส่หน้ากากครับแล้วก็จะร้องกันสนุกสนุก
ร้องเพลง อ๋อ
อ่
แบบเปิด
เอ
อ่
หน้ากากครับ
า
า
อเรามาพูดถึงความไฮโซอีกคนหนึ่งเขามีความณอยุธยา
จ้ะ จ้ะ
เราน่ะยังไง
ตอนนี้เป็นเหมือนแบบเป็นสามีแห่งชาติเลยนะ
เธอเป็นผัวทุกคนนี่เพื่อนฉันไม่มีใครพูดถึงฉันเลยพูดถึงแต่เธอ
เออ เออ
ยังไงมันยังไงไหนพูดซีเราอะ
อ่ะตอนนี้แบบหัวใจยังว่างไหม
ยังไง
เออ
ก็มีคนคุย
เอ้ย
ต่างๆ
เราใส่หน้ากากนะเวลาคุย
เหมือนโกรธอะเหมือนโกรธอะจังหวะเหมือนโกรธอะ
นี่ไง นี่ไง
ต้องโกรธเด้อ
คนแบบนี้ไงถึงอยู่เป็นไม่มี
เออเออ
แซวแซว
ไม่มีไม่ใส่หน้ากากคุยไม่เน้นแบทแมน
หรอแล้วไงเขาน่ารักไหมคนนั้น
อืม
ก็ดี
อ่ะแล้วคนเนี้ยยังไงยังไงตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้าง
เลย
ก็มีก็ตมีคุยคุยบ้างครับผมตอนนั้นมีคุยกับเพื่อนเพื่อนไปเจอกันที่ที่เกาหลีเป็นคนไต้หวันอะไรเงี้ยก็คุยคุยกันมา
เออ เราเคยคิดไหมว่าแบบอยากมีลูกเป็นลูกครึ่ง
ก็เคยคิดนะ
เออ
เออเออดี
ก็เป็นทายที่เราแบบ ชอบ
ก็ก็ก็ดีนะแต่จริงๆมันไม่หรอกเราเราว่ามันต้องเป็นคนที่ที่คุยกันรู้เรื่องมากกว่าคืออยู่กันได้อะเราว่านั้นสำคัญสุดเลยมันไม่ได้สำคัญว่าเขาเขาต้องเป็นชาติไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะปกติมาเจ้าบ้านเราต้องเป็นเออเป็นคนแขกที่ดีเราจะทำอาหารให้กินด้วยปิงปองวันนี้ก็เตรียมมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
วันนี้เนื่องจากเรามาเป็นแขกเขาเราก็ต้องทำอาหารให้เขากินแต่ว่าเรานั้นต้องทำอาหารประจำชาติตุ๊ด
อืม
ครับ
นั่นก็
นั่นก็คือ
ผม
คือ
ตำถาด
อ่
ตำถา
ใ
า
ด
ช่
คำถาม
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปกินตำถาดในช่วงเรนหัวซา
ลองเคี้ยวดิลอง
เคี้ยวดีให้มันละเอียด
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วกัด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 
เคี้ยวกัดกึด
อร่อยเออ
เอ้ย
หุยแตกในปาก
อุ้ยแบบนั้นแบบบ้าแบบบ้าน้ำป่ะน้ำป่ะ
เอาทิชชู่มา
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ